สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธนิตาพินิจกชกร จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ สองทับหกหนึ่ง รุ่นเป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดตาก กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุภชัยไพโรจน์พิริยกุลครับ
ค่ะ
จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ สองทับหกห้า ตำแหน่งปกติ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล สอง วัดดอนบุญชัย สังกัดเทศบาลเมืองตาก กระทรวงมหาดไทยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าฝนเป็นใจนะคะ ฝนตกติดต่อกันค่ะมาหลายวันแล้วนะคะ ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ แต่เช้าวันนี้นะคะ สายฝนก็เริ่มโปรยปลายพรั่งพรมมาเล็กน้อยนะคะ เป็นโอกาสดีค่ะที่เราสองคนนะคะจะพาท่านผู้ชมค่ะ มาเยี่ยมชมนะคะ อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดตากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่สถานีพัฒนาที่ดินตากครับ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีเกษตร เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรแนวใหม่ที่เกิดจากการสืบสานรักษาและต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สมัยพระบรมชนกนาถจนมาถึงรัชกาลของพระองค์ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดดีนะคะว่าตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชย์ เจ็ดสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ พระองค์ท่านนะคะได้เสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรนะคะ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ แล้วก็เป็นที่มาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ หรือแนวพระราชดำริต่างๆ กว่า สี่พันแปดร้อย โครงการนะคะ
อืม
ที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือนะคะ เพื่อที่จะเพื่อทำให้พสกนิกรชาวไทยค่ะ ได้อยู่ดีกินดีนะคะ แล้วก็ประเทศไทยของเรามีการพัฒนานะคะ อย่างต่อเนื่องสู่ความยั่งยืนด้วยนะคะ และด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลค่ะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์ท่านได้ตระหนักเป็นอย่างดียิ่งนะคะ ถึงคุณค่าของแนวพระราชดำริค่ะ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ ได้ส่งพระราชทานไว้ให้กับปวงชนชาวไทยนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนของขวัญอันล้ำค่าที่สุดค่ะ ที่ได้พระราชทานไว้นะคะ แล้วก็พวกเราชาวไทยทุกคนนะคะ ก็ต่างซาบซึ้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
สำหรับเช้าวันนี้นะครับ อากาศเย็นๆบรรยากาศสดชื่นหลายคนชอบเที่ยวธรรมชาติ
ใช่
ต้องไปรีสอร์ทที่ไกลๆต้องไปบนภูเขาสูงๆถึงจะได้ดื่มด่ำกับความชุ่มชื้นได้กลิ่นอายของธรรมชาติแต่สำหรับเราวันนี้ครับสถานีพัฒนาที่ดินตาก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สถานที่ที่ไม่ไกลจากตัวเมืองตากเลยแล้วก็ได้รับบรรยากาศ
ใช่ค่ะ
ของ ธรรมชาติความสดชื่นเข้ามาแล้วรู้สึกมีความสุขมากเลยครับพี่อุ้มครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งการแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญนะคะ ในเชิงของเกษตรนะคะ ด้วย จะทำให้พวกเรานะคะได้สามารถนะคะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ได้ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่นะคะ ในการที่จะสืบสานรักษาต่อยอดสร้างสุขปวงประชาค่ะนะคะ ตามรอยของสมเด็จพระบรมชนกนาถนั่นเองนะคะ
ครับผม
และที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจนะคะ พวกเราพร้อมที่จะพาทุกๆท่านนะคะ ได้เยี่ยมชมแล้วค่ะนะคะ ซึ่งอีกสักครู่นะคะ เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากเจ้าของพื้นที่หรือเจ้าของบ้านนะคะ นั่นก็คือท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินตากค่ะ ท่านสำราญแสนศิลานะคะ ท่านก็จะเป็นผู้ที่มาพาพวกเราเยี่ยมชมนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินตากนะคะ ท่านสำราญแสนศิลานั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ท่านมีความยินดีนะคะที่ได้ต้อนรับนะคะ พวกเราแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านจะพาเราเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ค่ะ ซึ่งนะคะตอนแรกที่ได้ยินคำว่าสถานีพัฒนาที่ดิน มันคือสถานที่ราชการถูกไหมคะ เป็นหน่วยราชการหน่วยหนึ่งนะคะ ในสังกัดของกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ดิฉันก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าที่นี่จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ตามที่ท่านได้พูดคุยกับพวกเราก่อนหน้าที่จะเข้ารายการนะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ ได้เล่าให้เราฟังนิดนึงนะคะว่าที่มาที่ไปของการที่อยู่ดีๆ สถานีพัฒนาที่ดินนะคะ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ มีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะค่ะก็ สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะคะดิฉันสำราญแสนศิลาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินตากค่ะ วันนี้นะคะก็ก็รู้สึกยินดีค่ะที่จะได้มีโอกาสนะคะ
ค่ะ
ได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็นำชมพื้นที่ของสถานีพัฒนาที่ดินตากนะคะอย่างที่น้องอุ้มได้บอกว่า
ค่ะ
สถานีพัฒนาที่ดินตากฟังชื่อแล้วเอ๊ะมาเป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ยังไงนะคะ ก็ เรากำลังพัฒนาที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะซึ่งในในตอนนี้ก็คิดว่าเราไปในได้ในระดับหนึ่งละเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีคนเข้ามาเยี่ยมชมประมาณ
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะเรามีการจดสถิติไว้ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
สถานีพัฒนาที่ดินตากเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีพื้นที่อยู่ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสี่ไร่ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ ก็จะ ทางด้านที่เราเห็นเป็นสีเขียวๆเนี่ยเราก็จะอนุรักษ์ไปอนุรักษ์ไว้นะคะก็จะเป็นแหล่ง เอ่อเป็นไม้ยืนต้นเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเพราะว่างานของเราเนี่ยหลักๆเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำการรักษาหน้าดินการรักษาดินรักษาน้ำนะคะ จะแบ่งเป็นพื้นที่ ที่สถานีพัฒนาที่ดินทั่วประเทศนะคะเรามีกิจกรรมหนึ่งเราเรียกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้การพัฒนาที่ดินในสถานีพัฒนาที่ดินนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมเป็นโครงการจะเป็นลักษณะของการสาธิตงานพัฒนาที่ดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ ประชาชนหรือว่าผู้สนใจทั่วไปนิสิตนักศึกษาเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ว่า ดินมีความสำคัญยังไงกับการปลูกพืชแต่ทีนี้ในส่วนของเราเองเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะคะเมื่อช่วง
ค่ะ
สี่ถึงเจ็ด ธันวาคมเนี่ย สถานีพัฒนาที่ดินตากได้คัดเลือกเป็นสถานที่จัดงานวันดินโลก
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้รับการพัฒนาพื้นที่ มากขึ้นพอพัฒนาพื้นที่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้ มีการลงทุนลงงบประมาณในการปรับพื้นที่ไปแล้ว เลยมีความตั้งใจว่า เราควรจะพัฒนาจากเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ค่ะ
แล้ว การเข้ามาเรียนรู้ โดยที่เป็นวิชาการอย่างเดียวคนก็ไม่ค่อยสนใจเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเราจัดกิจกรรมด้าน
ค่ะ
การเกษตรเนี่ยแต่ว่าทำให้สวยงามเพิ่มความสวยงามขึ้นมาเพื่อดึงดูดคนเข้ามาพอคนเข้ามาเขาก็จะมีโอกาสได้ เรียนรู้งานของเราด้วยก็จะเป็นประโยชน์ด้วยซึ่ง
ค่ะ
ตรงตรงฐานเรียนรู้เนี่ยเราจะเน้นให้เห็นว่าดิน เป็น แหล่งในการสร้างอาหารต้องทำดินดี
ค่ะ
พอทำดินดีแล้ว เราก็จะได้อาหารที่ที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วหลักที่นำมาใช้ก็จะเป็นหลักเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สถานีพัฒนาที่ดินเนี่ยดำเนินการอยู่
ค่ะ
เรามีหลายกิจกรรมนะคะวันนี้ที่จะพาทุกท่านได้ได้นำชมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่ที่เป็น ไม้ผลนะคะ
ค่ะ
ให้เห็นว่าเราทำยังไงอ่ะไม้ผลที่อายุไม่มากนักแต่ว่าเขาให้ผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะ
อืม ค่ะ
ดกนะคะ แล้วก็ ให้ผลผลิตได้ได้เร็วด้วยได้คุณภาพด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ครับและตอนนี้พี่สำราญก็พาพวกเรามาเที่ยวชม ส่วนของที่เป็นการปลูกไม้ผลนะครับซึ่งมีอะไรบ้างนะครับพี่สำราญจะได้กรุณาเล่าให้พวกเราฟังครับ
ค่ะจุดแรกตอนนี้เราพามาชม แปลงมะนาวเลมอนค่ะ มะนาวเลมอนแปลงนี้ปลูกเมื่อเดือนมิถุนาปลายเดือนมิถุนาปีที่แล้วนะคะ ปลูกได้ประมาณสัก สี่ห้าเดือนเนี่ย ก็ตกใจเลยว่าเขาเริ่มติดดอกแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะคะปีปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ประมาณสักธันวาเนี่ยก็ผลดกสวยเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พักต้น ให้ปุ๋ย ตอนนี้เขาเขามีอีกรุ่นหนึ่งละเป็นรุ่นที่สองละ
ครับอืม
คือหลักสำคัญของแปลงนี้นะคะก็คือเราจะเตรียมดินให้ดีๆเลยค่ะที่เห็นว่าเราทำเสวียนขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันจะ ดูแลง่าย
อืม
นะคะในนี้เราจะใช้ปุ๋ยหมักเลยอะค่ะปุ๋ยหมักที่ หมักโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินก็คือเราใช้พดหนึ่งแล้วก็หมักพวกเศษหญ้าเศษฟางแล้วก็มูลสัตว์ค่ะ
ครับ
อพอเป็นปุ๋ยหมักแล้วเนี่ยค่ะเราก็เอามาใส่เป็นการเตรียมดินตั้งแต่แรกแล้วก็กรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยทั้ง สาเล้งพดสามที่เป็นเชื้อไตโคเดอร์มาป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าเราผสมผสานเทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดินมา
ครับ
แล้วก็เอามาใช้คือจะเป็นลักษณะของการสาธิตที่พอชาวบ้านเข้ามาดูเนี่ย ชาวบ้านเห็นแล้วก็อู้ดกจังสวยจังทำยังไง
อืม ฮะ
อันนี้แหละค่ะที่ที่
เห็นของจริง
ใช่เห็นของจริงแล้วจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาจะหันมาให้ความสำคัญกับกับการดูแลดินการเตรียมดินดีๆเพราะว่าอยากจะได้ผลผลิตที่สวยๆอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
และผลผลิตเหล่านี้นำไป
คือคือจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> เรายังไม่ได้เข้าไปทำข้อตกลงกับ กระทรวงการคลังเนาะในการที่จะนำผลผลิตออกไปจำหน่ายเป็นรายได้อะไรเงี้ยค่ะผลผลิตที่ได้เนี่ยก็จะใช้แบ่งปันแล้วก็
ครับ
โดยเฉพาะกับพนักงานของเราที่มีประมาณสามสิบกว่าคนเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะคะคือเจ้าหน้าที่เราเนี่ย
ครับผม
มีอาหาร
อืม
ค่อนข้างที่จะหลากหลายได
ครับ
ค่ะค่ะ
้ เป็นการลดลดค่าอาหารลดรายจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่เราด้วยนะคะคือทุกอย่างเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เจ้าหน้าที่ทานก่อนเหลือเราก็แบ่งปันนะคะก็จะประมาณนี้ผลผลิตที่ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปแปลงผลไม้
ค่ะเรา
โซนต่อไปเลยครับ
ค่ะ
ค่ะดูว่ามีอะไรบ้าง
เราเข้าไปแปลงองุ่นเลยค่ะ
ครับ นี่ครับและนี่คือพวงองุ่นครับที่ เป็นเกษตรอินทรีย์ล้วนๆครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผอ.สำราญครับ
ค่ะ สำหรับองุ่นแปลงนี้นะคะเราปลูกเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์หกห้าค่ะ
อืม
ปลูกเพื่อที่จะโชว์ในงานดินโลกเป็นการปรับปรุงดินผสมผสานเทคโนโลยีชีวภาพของกรมพัฒนาที่ดินกับองุ่นนะคะ
ครับ
ซึ่ง ใครๆที่มาเห็นเราก็จะค่อนข้างแปลกใจแปลกใจตรงที่ว่า
ครับ
เขาเห็นองุ่นต้นเล็กๆเมื่อเดือนกุมภา
อืม ครับ
เอ่อประมาณสักเดือนกรกฎาสิงหาเขากลับมาเห็นซุ้มองุ่นที่เอ่อเริ่มเริ่มที่จะติดช่อละ
อื ม แค่ห้าหกเดือนเท่านั้นเองนะครับ
แค่แค่ห้าหกเดือนค่ะ
อืม
ผลก็เกิดจากว่าดินที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะอันนี้เป็น ดินที่เราเรานำเป็น
ครับ
ปุ๋ยหมักค่ะเอามาใส่ทั้งแปลงเลยนะคะที่ยกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเดิมเนี่ยดินก็จะเนี่ยค่ะด้านล่างเนี่ยเราจะเห็น
ครับ โอ้ครับ ครับ
ความแตกต่างว่าแปลงนี้สูงขึ้นมาแต่สูงนี่ไม่ได้ยกดินเป็นการเอาปุ๋ยหมักมาใส่
ครับ
แล้ว ในในแต่ละหลุมปลูกเนี่ยก็มีการเตรียมหลุมเตรียมดินอย่างดี
อื ม
นะคะก็โดยใช้ปุ๋ยหมักคืออินทรีย์วัตถุหรือว่าปุ๋ยหมักเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็มีการดูแล อย่างใกล้ชิดโดยหมอดินอาสาค่ะคืออาจารย์วันชัยที่เป็นหมอดินอาสาเนี่ยกับหมอดินอีกท่านหนึ่งคือพี่ใหญ่ธนวัฒน์เนี่ยพันโทธนวัฒน์เข้ามาช่วยดูแล
ครับ อืมครับเยี่ยมมากครับ ครับ
ซึ่งสองท่านเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องการปลูกองุ่น
ครับ
นะคะ เอ่อ เรา เน้นในเรื่องของถ้าดินดีการเจริญเติบโต ความแข็งแรงความต้านทานโรคจะดีเขาบอกว่าเหมือนกับ เราสร้างบ้านแล้วก็ บ้านอยู่สบายอะค่ะ
โอ้
สุขภาพก็จะดี
จริงเลยครับ
ความต้านทานค่ะความต้านทานโรคก็ก็จะดี
ครับ
มีทั้งหมดอยู่สี่สายพันธุ์ค่ะคือจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นการสาธิตเอาสายพันธุ์เข้ามา
ครับ
ปลูกด้วยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์เวลิก้า
พันเวลิก้าครับอื
ค่ะพันธุ์เวลิก้า
ม
จะมีพันธุ์ โอ บี ถัดไปนั่นนะคะคือเขาแก่ก่อนผลผลิตหมดไปละ
ครับ ครับ
แล้วท้ายสุดนั้นจะเป็นไซมัสแคทค่ะ
ครับผม
ที่เราอันนั้นจะเป็นสีเขียวๆที่เราเห็นตามท้องตลาด
ครับ
ที่ราคาค่อนข้างแพงนะคะ
ก็จะเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่าการใช้หลักเกษตรกรรมธรรมชาติหรือการใช้เกษตรอินทรีย์ตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
มาเห็นกับตามาชมด้วยตัวเองนะครับว่าการใช้เกษตรอินทรีย์เนี่ยสามารถให้ผลผลิตได้โดยที่ลดต้นทุนแล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมอะไรกันดีครับพี่สำราญครับ
เอ่อเราไปใกล้ๆนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
เอ่อเป็นแปลงเอ่อเสาวรสค่ะ
เป็นแปลง สวรสครับผมไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเสาวรสพันธุ์ไทยนุงเบอร์สองนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ จะเป็นพันธุ์ที่ ทานผลสดได้แล้วก็จะออก
ค่ะ
เปรี้ยวอมหวานนะคะ
ค่ะ ลูกโตสมบูรณ์มากเลยค่ะอันนี้กี่เดือนคะถึงจะให้ให้ผลผลิตที่สามารถเก็บเกี่ยวได้อะค่ะ
อยาก ค่ะ จริงๆอันนี้ก็เป็นรุ่นสองเหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะ
คืออันนี้ปลูกเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนาหกห้าค่ะ ประมาณเดือน พฤศจิกาเนี่ย เมื่อพฤศจิกาที่แล้วโอ้ดกมากสวยงาม
ค่ะ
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 ก็คือใช้เวลานิดเดียวค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่า เสาวรสอย่างน้อยต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดเดือน
อ
แต่อันืนี้ก็ประมาณห้าเดือน
ม ค่ะ
แต่ว่าอยากให้ดูดินอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะคือเอ่อ
ค่ะ
เรามีการดูแลเตรียมดินดีตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยหมักเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผสมผสานเทคโนโลยีชีวภาพต่างๆเข้าไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จากสามแปลงนะคะของไม้ผลที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นแล้วค่ะหัวใจสำคัญนะคะของการที่จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีนะคะ รวดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็สมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ อยู่ที่การเตรียมดินนั่นเองนะคะค่ะ
ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวต่อไปค่ะท่านผอ.จะพาเราเยี่ยมชมแปลงอื่นๆนะคะเชิญเลยค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปด้านนี้เลยค่ะ นี้ เราตั้งชื่อว่าบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยทหารค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะกรมทหารราบที่สิบสี่
อือฮึ
ก็จะมี กองพันทหารราบที่หนึ่งเป็นหลักนะคะในการเข้ามาช่วย
ค่ะ
เรื่องของเตรียมค้าง
ค่ะ
ค้างผักเราจะเห็นว่าระดับต่างๆกันอันนี้เขาเรียกว่าค้างสูง
ค่ะ
สูงอันนี้กลาง
ค่ะ
อันนู้นเตี้ยเลี่ยดินเขาตั้งชื่อว่าสูงกลางเตี้ยเลี่ยดิน
ใช่
อันนี้เวลาชาวบ้านมาเนี่ยชาวบ้านจะชอบมากเลยเขาก็จะมาดูว่าเออของเขาไปควรจะเลือกค้างชนิดไหนกับพืชที่เขาปลูกในประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เป็นเป็น พืชผักประเภทเถาไม้เลื้อยอะค่ะที่ที่ต้องขึ้นค้าง
ที่ประเภทที่เถาไม้เลื้อย ค่ะ
เราก็จะเลือก ชนิดของของผักอย่างเงี้ย ลูกเขายาวก็ต้องมาอยู่ในค้างที่มันสูงสูง
ใช่ ค้างสูงค่ะ
ค้างสูงแล้วก็ต้องต้องมั่นคงพอสมควรค่ะ
อื
เพราะว่าถ้าถ้าค้าง
ม
ไม่แข็งแรงพอเนี่ยก็อาจจะ
อืมอืม ใช่ใช่ลูกเขาหนักมากนะ โหลูกหนึ่งนี่เกินห้ากิโล ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ พืชผักที่เป็นพวกไม้เลื้อยใช่ไหมคะ แล้วก็
ใช่ใช่เป็นไม้เลื้อย
เราก็ต้องเลือกความสูงของค้างให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งแล้วนะคะของแปลงนะคะ จริงๆก็คล้ายๆกับเป็นพืชผักสวนครัวนะคะที่พี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
ที่สนใจก็สามารถนำไปประยุกต์นะคะ ปลูกในสิ่งที่ท่านอยากรับประทานนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ตามพื้นที่ที่ท่านมีอยู่ที่บ้านได้นะคะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะดอกดอกกระเจี๊ยบโอ้โห
กระเจี๊ยบค่ะกำลัง กำลังทานเลยค่ะ
กำลัง
เก็บเก็บไปได้เลยค่ะ
คือ ค่ะ ที่เขาขายตามตลาดไม่ไม่ใหญ่เท่านี้นะคะ นี่ดอกสวยมาก วันนี้เรานอกจากมาเยี่ยมชมแล้วเราก็จะได้เก็บผลผลิตด้วยนะคะ
ได้ได้ผักกลับบ้านค่ะ <laughs> เอาไปลวกทานค่ะอร่อย
กระเจี๊ยบสวยมากอันนี้แก่ไปแล้วเปล่าคะ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
ใหญ่มาก
ทานสดๆได้เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ทานดิบๆอ่าทานดิบๆได้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่คือหน่อไม้ฝรั่ง
ตรงนี้ก็เป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ใช้เวลาปลูก สักกี่วันคะถึงจะสามารถเก็บผลผลิตอะคะ
ประมาณสี่เดือนอย่างน้อยสี่เดือนค่ะถึงจะเริ่มเก็บผลผลิตได้แต่ว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเขาจะอยู่ได้นานข้ามปี
สี่เดือน ค่ะ ค่ะ
ก็คือปลูกครั้งหนึ่งเรามีการดูแลก็ ตัด
อืม
ทานได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าช่วงแรกจะใช้เวลานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ได้ปลูกได้สามเดือนกว่าๆได้ประมาณนี้ค่ะกะว่าสักสักเดือนหืน้า
อ ม อือหือ
อันอันนั้นเริ่มจะมีหน่อขึ้นมา
นี่เริ่มเริ่มใช่ค่ะ เริ่มมีดอกแล้วมีหน่อค่ะ
ค่ะมีมีหน่อ
อืม
มะเขือเทศนี่อร่อยค่ะ
อ๋อ เป็นพัน
เนี่ย สาวๆนี่จะชอบจะชอบลองชิมได้เลยค่ะอร่อยค่ะ
พัน <laughs> เดี๋ยวเราเก็บลูกแดง
ลูกแดงบางทีก็จะ
ๆ ค่ะ นี่นะคะ
ทานได้เลย
อืม
เก็บได้เลยค่ะ เอาไปทาน
กรอบมากค่ะ ทานสดๆนะคะ แบบมั่นใจมากว่าปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม
อ่าอันนี้เป็น
นี่คือแปลงนาใช่ไหมครับเห็นหลากหลายสีสันสวยงามมากเลยครับพี่สำราญ
ค่ะ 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 ตรงนี้เป็นการสาธิต การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ลุ่มค่ะอย่างที่เราบอกอะที่เราผ่านมาเราเห็นพื้นที่ดอน
ครับ
พื้นที่สูงพื้นที่ดอนตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มแล้วก็จะสาธิตการทำนาอันนี้ก็เหมือน
ครับ
กับหลายๆแปลงค่ะเราก็เริ่มตั้งแต่การการเตรียมดิน
ครับ
โดย ปลูกปอเทืองค่ะครั้งแรกเนาะเราปลูกปอเทือง
อ๋อฮะ
แล้วก็ไถกลบ
ครับ
ลงไปเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุแล้วก็ถึงได้ เอาเอาข้าวมาปลูก
ครับ
ข้าวที่ปลูกตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีอยู่สามสีสามพันค่ะ
ครับ
สีชมพู
อืม
เอ่ออันนี้เรียกว่าชมพูนครพิงค่ะ
โอ้
พันธุ์สีชมพูเนี่ยนะคะ
ครับผมสวยงามมาก
สีเขียวสีเขียวจะ เป็นข้าวเขียวธรรมดาเรานี่แหละเป็นกขเจ็ดเก้า
ครับ ครับ
นะคะเป็นข้าวนุ่มของกรมการข้าวส่วนสีม่วงสีม่วงนี่ชื่อพันธุ์ม่วงมงคล
โอ้ครับผม
ค่ะ ชื่อพันธุ์ม่วงมงคลคือใน ก่อนหน้านี้ตอนเราปลูกเขาจริงๆเนี่ยตอนเขาออกรวงสวยมาก
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือเราเกี่ยวไปแล้ว
ครับ
ได้ผลผลิตไปแล้วแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเกี่ยวแล้วแล้วก็จะไถแบบเอ่อเพื่อจะปลูกใหม่เลยอะตอนช่วงนั้นน้ำไม่พอเราก็เลยว่าเออเลี้ยงเลี้ยงต้นเขามันใช้น้ำไม่เยอะมาก
อืม ครับ ครับ
ก็อันนี้แตกจากตอค่ะ
ครับ
ก็อาจจะไม่ไม่สมบูรณ์เท่ากับเราเราปลูกจากต้นเดิมนะคะ
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับอีกแปลงหนึ่งค่ะ เป็นเป้าหมายของวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นแปลงข้าวโพดค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ววันนี้ แล้วเดี๋ยวสักครู่เราก็จะได้ชิมข้าวโพดต้มสดๆนะคะ จากแหล่งเรียนรู้ที่นี่นะคะ นี่ก็ให้เห็นนะคะ ฝักนะคะ เป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรคะท่านผอคะ
เป็นเป็นข้าวโพดหวานค่ะมีสองพันค่ะเป็น
อืม
super sweet คือสีเหลืองๆ
ค่ะค่ะ
กับข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวหวานก็
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็เป็นการสาธิตการปลูกข้าวโพด
อืม
ระบบตรงนี้เราเรียกว่าการผสมผสานการอนุรักษ์ดินและน้ำ
ค่ะค่ะ
คือในพื้นที่ที่มีความลาดชันเนี่ย เอ่อมันมันเทๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่าเราปลูกโดยที่ เราไม่มีแนวหญ้าแฝกเราไม่มีแนวคันดินเนี่ย
อืมค่ะ
ไม่กี่ปี เอ่อฝนมาก็จะชะเอาหน้าดิน
ค่ะ
ดินก็จะเสื่อมโทรม
ค่ะ
พอดินเสื่อมโทรม ส่วนใหญ่เราก็จะแก้ปัญหาโดยเอาปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยไปใส่
ใช่ค่ะ
ซึ่งเพิ่มต้นทุนแล้วอีกอย่างหนึ่งอพอใส่ปุ๋ยไปนานๆปัญหาก็จะตามมาในเรื่องของ บางทีเราใส่ปุ๋ยมากเกินไปปุ๋ยที่ตกค้างอยู่มันก็ เป็นดินกรดหรือไหลลงไปในน้ำก็ทำให้สภาพแวดล้อมเราเสียหายนะคะ
ค่ะ
ในแปลงนี้ เราก็จะสาธิตการปรับปรุงดินเหมือนกันค่ะเอาปุ๋ยหมักมาลองก้นหลุมแล้วก็ปลูกข้าวโพดก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นว่า
ค่ะ
ข้าวโพดที่เราปลูกโดยมีการปรุงดินดีๆเนี่ยผลผลิตจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงจะสู้ที่เขาใช้เคมีได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ลอง
เดี๋ยวเราลองหักสักฝักหนึ่งไหมคะแล้วก็เดี๋ยว
ลองหักดูไหมคะ อ่ะ ได้เลยค่ะอันนี้แก่หมดแล้วค่ะเนี่ย
เราจะ อ่าเราจะให้ให้ดูด้านในนะคะ ความสมบูรณ์ของฝักนะคะ นี่
ค่ะอันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวหวานนะคะ
ค่ะ อืม
อ่าจะเป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่เขาเรียกพันธุ์ทับทิม
อืมค่ะ
พันธุ์ทับทิมหวานค่ะ
ทุกทีจะเคยเห็นข้าวโพดข้าวเหนียวที่เป็นสีใดสีหนึ่งค่ะสีเหลืองอ่อนหรือไม่ก็ก็สีสีม่วงเข้มไปเลยนะคะอันนี้เป็นเหมือนพันธุ์ผสมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
มีทั้งสองสีในฝักเดียวนะคะ
ก็จะสีเข้มๆเป็นสีทับทิม
ค่ะ อืม
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ลองมาปลูกเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ใหม่
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจริงๆเราก็ยังมีอีกหลายจุดหลายมุมเลยนะคะที่น่าสนใจค่ะแต่ว่าด้วยเวลาจำกัดนะคะท่านผอ.ก็ได้กรุณาพาเราเยี่ยมชมนะคะพร้อมกับเก็บผลผลิตไปด้วยนะคะวันนี้เราได้อะไรหลายๆอย่างนะคะติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะก็สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ท่านผอ.สำราญแสนศิรานะคะผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินตากค่ะได้ส่งท้ายนะคะเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนที่สนใจค่ะจะมาเยี่ยมชมนะคะมาท่องเที่ยวนะคะหรือว่าอยากจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากที่นี่ค่ะขอเชิญค่ะ
ค่ะก็สถานีพัฒนาที่ดินตากนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่จะเข้ามาเยี่ยมชมท่านจะมาเป็นหมู่คณะแจ้งมาก่อน อยากจะได้วิทยากรนำในการให้ความรู้ก็ยินดีค่ะหรือว่าช่วงวันหยุดท่านอยากเข้ามาพักผ่อนโดย
ค่ะ อืม
ต้องการจะพักผ่อนเป็นส่วนตัวมาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆเราก็ยินดีค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านสถานีพัฒนาที่ดินตากไม่มีวันหยุดค่ะในวันหยุดราชการก็ต้อนรับทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่ง การเดินทางมานะคะไม่ยากเลยค่ะถ้า ท่านนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ มาถึงบริเวณสามแยกแม่สอดนะคะ ที่เราเรียกว่าสามแยกที่จะไปอำเภอแม่สอดนะคะ ถ้าท่านมาจากทางกรุงเทพมหานครค่ะ ท่านเลี้ยวซ้ายนะคะ มาประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ ประมาณนั้นนะคะ
กิโลนึง
นะคะ สถานีพัฒนาที่ดินตากก็จะอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะคะ อยู่ทางซ้ายมือค่ะ หรือว่าถ้าท่านมาจากทางเหนือนะคะ มาถึงสามแยกแม่สอดแล้วท่านก็เลี้ยวขวามานั่นเองนะคะ ก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะ ทั้งชาวจังหวัดตากเองนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบเลยค่ะนะคะ ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่นี่นะคะ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาด้วยค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินตากอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่ได้ติดตามรับชมนะคะ การไลฟ์สดค่ะ การเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ของจังหวัดตากอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คือที่สถานีพัฒนาที่ดินตากนั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพวกเราจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะคะ
ครับ
รวมไปถึงจิตอาสาพระราชทานทุกๆท่านด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ
และเช่นกันครับ หากท่านผู้ชมมี ความเดือดร้อนที่ต้องการให้พวกเราจิตอาสา เก้าศูนย์สี่เข้าไปให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สามารถติดต่อได้ทั้งช่องทาง Facebook
ค่ะ
Page โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน
ค่ะ
YouTube นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงสายด่วน
ใช
หนึ่ง่ห้าหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นฮอตไลน์ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ใช่ค่ะนะคะ ก็พวกเราค่ะยินดีนะคะที่จะไปเยี่ยมเยียนนะคะ ไปรับฟังปัญหานะคะ ความเดือดร้อนของทุกๆท่านในแต่ละพื้นที่นะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีเครือข่ายนะคะ ทั้งองค์กรภาครัฐนะคะ แล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะคะ รวมไปถึงจิตอาสาในพื้นที่ค่ะ ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือนะคะ พี่น้องคนไทยค่ะ
ก่อนจากกันไปวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและเชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดตากครับ เปลี่ยนเมืองตาก จากเมืองผ่านให้เป็นเมืองท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ